สวัสดีจ้า วันนี้สิพามากินข้าวกับซุปบักเขือเนาะจ้ะเนาะ ซุปบักเขือแซ่บๆ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหุงแต่เมื่อวาน มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน อุ่นเอา จ้ะ ซุปบักเขือ อาหารถ้วยเดียว แซ่บคือเก่าจ้ะ ผักก็บ่มีหยังหลายหรอก มีผักกาดผักชีนี่ล่ะ ข้าวติดมือ ซุปบักเขือแซ่บๆ จ้ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ ผักชีสองกำซื้อมา บ่ได้ไปตลาดอีกเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เขาคือสิปิดแล้วล่ะ อาบน้ำมาใหม่ๆ หนาว มองผม ผมยาวมาใหม่ๆ กระเซาะกระเซิง อย่าว่ากันเนาะจ้ะ เด้อ มันบ่ายแล้ว อยากกินป่นเขือ ข้าวติดมือ แซ่บแซ่บ ป่นมะเขือแซ่บ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติมา ผักกล้วยอันนี้ก่อน บ่ได้เอาช้อนมา คุ้ยเอาเนาะจ้ะ มะเขือ แซ่บจ้ะ ซุปมะเขือใส่ปลา ปลาดุก ตำป่น ป่นหรือซุปมะเขือวะ บ้านข้อยเอิ้นได้ทั้งสองทางเด้อจ้ะเด้อ ซุปมะเขือ หรือป่นมะเขือ ได้เบิดนะจ๊ะ เสียดายไลฟ์สดบ่มีเสียงเว้า อาหารอย่างเดียวเด้อจ้ะ มันคืออยากกิน แซ่บ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ ตำบักเขือ ตำบักใหญ่หนึ่ง ไว้ก่อน ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย